<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยวลงคลิป YouTube แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ เจอกับน้องสำราญบ้านนาเช่นเดิมนะครับ กับข้าวบ้านๆเลยครับ กับข้าวบ้านๆ กับข้าวโรงอาหาร 20 บาท อันนี้คือแคบหมู แคบหมู 20 บาท 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นแจ่วปลาร้าแมงดา กระปุกนี้ที่ลงนั่นแหละ กระปุกที่ถ่ายหลายคลิปแล้วล่ะ โอ้ย ได้กินเป็นอาทิตย์เนี่ย น้ำพริกปลาร้าเนี่ยมันไม่ใช่เสียง่ายเด้อ นี่ก็หมดไปครึ่งกระปุกแล้ว นี่กับข้าวโรงอาหารครับ ผัดผักบุ้งใส่หมู หมูผักบุ้ง 20 บาท มาที่ห้องก็ไข่ดาว ดาวเองกินเองแซ่บเองนักเลงพอ นี่ครับ แคบหมู น้ำพริกปลาร้า แมงดา แล้วก็นี่ตามภาพเลย ที่พูดไปเมื่อกี้ แซ่บๆ สไตล์สำราญบ้านนา มักแบบใดก็ว่ากันไป ความชอบความแซ่บ คนเรากินไม่เหมือนกันเนาะ บางคนชอบก๋วยเตี๋ยว บางคนชอบข้าวผัด ก็ว่ากันไป อ่ะ โอเคครับ แซ่บๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคน อากาศร้อนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพหน่อย ขอบคุณครับ